มีหนึ่งมันเว้าขวัญคนเป็นเป็น มื้อวานมันก็เว้าอยู่หน้าบ้าน มื้อนี้มันก็เว้าอยู่หลังบ้าน ตอนนี้มันมาบอกข่อยว่า เหยียบไว้ เหยียบไว้เด้อ แกจะไปเว้าให้ผู้ใดฟังเด้อ ข่อยก็กึ๊ดอยู่ว่าข่อยสิเหยียบไว้หรือข่อยสิไปเว้าให้ผู้ใดฟัง